นั่งเล่าเรื่อง กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง ผมจะพาไปดู ห้า คลิปวิดีโอที่หลอนและน่ากลัวมากๆ ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอแรกนี้ import มาจากประเทศญี่ปุ่น คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะได้เห็นการถ่ายคลิปคุยเล่นกันของสาวญี่ปุ่นนะครับ ก่อนที่จะมีอะไรบางอย่างพุ่งตรงมาหาเขา จนทำให้เขาต้องวิ่งหนีเลย คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันครับ
映画行きたい。ごめんね、ごめんね。本当にうるさいよ。本当にうるさいよ。いいじゃん、いいじゃん。
คลิปวิดีโอที่สองนี้ ถ้าหากว่าใครกลัวน้ำแล้วก็ คลิปนี้น่ากลัวมากๆ เป็นคลิปที่สามารถถ่ายอะไรบางอย่างใต้น้ำขนาดใหญ่ได้ คลิปวิดีโอนี้เป็นยังไง ไปชมกันครับ คลิปวิดีโอต่อมานี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นยูทูบเบอร์ที่ล่าท้าผีนะครับ โดยเขาจะจอดรถบ้านไว้ตามสถานที่หลอนๆ และเขาก็จะนอนอยู่ในรถบ้าน แต่คลิปนี้เรียกได้ว่าเจอเต็มๆ ประตูเปิดปิดเองขนาดนี้ หนีดีกว่าครับ คลิปวิดีโอต่อมา คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่สามารถถ่ายคนลึกลับหรืออะไรบางอย่างที่มายืนหน้าร้าน จนทำให้คนที่เห็นต้องแอบและวิ่งหนีกันเลยทีเดียว ไปดูคลิปกันดีกว่าครับ คลิปวิดีโอต่อมา คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสุดท้าย เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถนะครับ ที่กำลังจะเลี้ยวเข้าไปในอุโมงค์ ก่อนที่จะเจออะไรบางอย่างชวนขนหัวลุกอยู่ในอุโมงค์ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าหากว่าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ